สวัสดีค่ะ พิงพิงค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดกันเรื่องโรคพาร์คินสันค่ะ โรคพาร์คินสันนะคะ ก็เป็นโรคของระบบประสาทนะคะ เกิดจากการเสื่อมของเซลล์ตัวหนึ่งนะคะ ในก้านสมองนะคะ ชื่อว่า substantia nigra นะคะ อันนี้เรารู้ไว้นะคะ ก็คือ substantia nigra นะคะ มันมีหน้าที่ในการสร้างสารสื่อประสาทนะคะ ตัวหนึ่งที่เราน่าจะเคยได้ยินกันนะคะ ก็คือโดปามีนนะคะ โดปามีนเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการควบคุมเรื่องการเคลื่อนไหวความคิดความจำนะคะ คราวนี้พอการสร้างสารสื่อประสาทตัวนี้มีปัญหานะคะ ก็ทำให้จำนวนโดปามีนมันลดลงนะคะ ก็จะทำให้มีปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวช้าลง ความคิดความจำถอยลงนะคะ อาการของพาร์คินสันนะคะ จะมีมือสั่นขณะอยู่เฉยๆนะคะ อันที่สองนะคะ จะเคลื่อนไหวได้ช้าลงนะคะ ค่อยๆเดิน เดิน เดินช้า ทำอะไรก็ช้าลงนะคะ ที่สามนะคะ จะมีการแข็งเกร็งนะคะ มีการเกร็งด้วยนะคะ ของแขนและขานะคะ อันที่สี่นะคะ เขาก็จะมีปัญหาเรื่องการทรงตัว จะทรงตัวไม่ได้นะคะ อันที่ห้านะคะ ก็คือจะมีปัญหาจากพวกตัวโครงสร้างนะคะ ก็คือเขาจะหลังค่อมนะคะ ขาที่ปกติเหยียดเข่าตรงได้ก็จะงอขึ้น ตัวเขาอ่ะจะค่อมมากขึ้นนะคะ เวลาเดินก็จะเดินแบบค่อมๆ เดินแบบโน้มตัวไปข้างหน้า ซึ่งก็เสี่ยงล้มมาก เพราะว่าการทรงตัวก็ไม่ค่อยดีด้วยนะคะ อาการอื่นๆนะคะ ก็มีอย่างเช่น มีปัญหาด้านอารมณ์นะคะ แล้วก็มีอาการแบบอาจจะมีซึมเศร้ากังวลได้ แล้วตอนกลางคืนก็อาจจะนอนไม่หลับมีการสับสนได้นะคะ แล้วก็การถัดไปนะคะ ก็จะมีพวกเสียงนะคะ เสียงก็จะเบาลง โมโนโทนมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะพูดไม่ค่อยชัดนะคะ อาจจะฟังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ หน้านะคะ ก็จะหน้านิ่ง หน้าเหมือนใส่หน้ากากนะคะ บางคนก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ เขาโกรธหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆไม่ใช่นะคะ เขาแบบสีหน้าเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว จะหน้านิ่งๆนะคะ แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องการกลืนนะคะ กลืนลำบากมากขึ้น แล้วก็น้ำลายอ่ะ ก็จะไหลลงจากมุมปากง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีปัญหานะคะ ด้านการขับปัสสาวะนะคะ แล้วก็จะท้องผูกง่ายขึ้นนะคะ แนวทางการรักษาโรคพาร์คินสันนะคะ ก็จะมีสามทางใหญ่ๆด้วยกันนะคะ ทางแรกนะคะ ก็คือยานะคะ ก็จะเป็นกลุ่มยานะคะ ที่ช่วยเพิ่มโดปามีนในสมองนะคะ เพื่อให้เกิดการเคลื่อนไหวที่ดีขึ้นนะคะ เกร็งน้อยลงนะคะ เคลื่อนไหวได้เร็วขึ้นนะคะ อันที่สองนะคะก็คือการออกกำลังกายนะคะ การออกกำลังกายก็จะเป็นการออกกำลังกายแนวเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะ เพิ่มความสามารถในการทรงตัวนะคะ แล้วก็ออกกำลังกล้ามเนื้อใบหน้าและสมองนะคะ การออกกำลังกายก็จะช่วยชะลอการดำเนินโรคนะคะ ไม่ให้ไปสู่ stage ของการติดเตียงได้เร็วขึ้นนะคะ และช่วยให้เขาอ่ะมีความสามารถในการทำกิจวัตรประจำวันได้ดีขึ้นด้วยนะคะ อันที่สามนะคะก็คือเป็นการผ่าตัดนะคะ ฝังขั้วไฟฟ้าเข้าไปในสมองส่วนลึกนะคะ เพื่อกระตุ้นสมองนะคะ แต่วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการออกกำลังกายของคนไข้พาร์คินสันนะคะ ก็คือเราควรจะออกกำลังกายกลุ่ม aerobic exercise นะคะ เพื่อเพิ่มความสามารถของหัวใจและปอดนะคะ ก็ควรจะเป็นการออกกำลังกายนะคะ ต่อเนื่องกันอย่างน้อยอาทิตย์ละสามวันนะคะ สัปดาห์ละสามวันนะคะ จะเป็นการออกกำลังกายเช่น เดินต่อเนื่องกันนะคะ แล้วก็นั่งปั่นจักรยานนะคะ แล้วก็อาจจะไปลงน้ำก็ได้นะคะ หรือทาราบำบัดนะคะ ฝึกออกกำลังกายในน้ำต่อเนื่องกันนะคะ อย่างน้อย สามสิบ นาทีต่อเนื่องกัน แต่ว่าอันเนี้ยก็คือขึ้นอยู่กับอาการของคนไข้นะคะ ขึ้นอยู่กับ แต่ละ condition ของคนไข้นะคะ ซึ่งแต่ละคนน่ะก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ คือไม่ต้อง fix ว่าจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น มันแล้วแต่คนค่ะ อันที่สองนะคะ ก็จะเป็นการออกกำลังกายในกลุ่มยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะ เพราะว่าตัวเขาจะค่อมค่อมลงใช่ไหมคะ ตัวเขาจะค่อมลง เข่าเขาจะงอ หลังเขาจะค่อมนะคะ เราก็จะต้องยืดเหยียดกล้ามเนื้อกลุ่มด้านหน้านะคะ ด้านหน้าทรวงอกเลย ยืดเหยียดกล้ามเนื้อหน้าท้อง ยืดเหยียดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะคะ อันนี้ก็ควรทำอย่างน้อย สองถึงสาม วันต่อสัปดาห์เลยนะคะ หรือทำทุกวันได้ก็ก็ยิ่งดีนะคะ แล้วเราก็ควรออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อกลุ่มเหยียดค่ะ อย่างเช่นปกติกล้ามเนื้อศอกจะเกร็งนะคะ ให้เรานะคะไปออกกำลังกายกล้ามเนื้อเหยียดศอกนะคะ เพื่อให้ เพื่อให้กล้ามเนื้อเหยียดศอกแข็งแรงขึ้น แล้วแถมจะได้เป็นการยืดกล้ามเนื้องอศอกด้วยนะคะ ลดการเกร็งด้วย ตัวเขาค่อมๆใช่ไหมคะ เราก็ควรไปออกกำลังกายกล้ามเนื้อหลังนะ ให้แข็งแรงขึ้นนะ เพื่อให้เขาอะดึงตัวขึ้นมาให้ยืดตรงได้มากขึ้นนะคะ หลังไม่ค่อมไปมากขึ้นนะ ให้ออกกำลังกายกล้ามเนื้อหน้าเข่านะคะ เพราะปกติพอเขาเดินลำบากเขาก็จะ งอเข่านะคะ งอเข่าลงเรื่อยๆนะคะ กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังก็จะตึงเนาะ กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าก็จะทำงานได้ยากขึ้นนะคะ หรือแข็งแรงน้อยลงนะคะ คือถ้าออกกล้ามเนื้อมัดเนี้ย ก็จะทำให้เขาเหยียดเข่าได้มากขึ้น ยืนขาตรงได้มากขึ้น เดินขาตรงได้มากขึ้นนะคะ แล้วอันถัดไปนะคะ ก็คือให้เขานะคะออกกำลังกายกล้ามเนื้อใบหน้านะคะ เพื่อเพิ่มความสามารถในการพูดนะคะ การแสดงสีหน้านะคะ แล้วก็การกลืนนะคะ แล้วก็เวลาออกกำลังกายกล้ามเนื้อใบหน้านะคะ ก็อาจจะให้เขาดูกระจกแล้วทำตามไปด้วยนะคะ หรือว่าจะให้เขานะคะพูดเสียงดังๆนะคะ ให้ดังขึ้น แล้วก็ออกร้องเพลงให้ดังขึ้นนะคะ อันสุดท้ายนะคะก็คือออกกำลังกายสมองนะคะพัฒนาเรื่องความจำความคิดนะคะ ให้เขาพูดชื่อสีต่างๆนะคะ สถานที่ที่เคยไปสัตว์ต่างๆนะคะ ในเวลาหนึ่งนาทีอย่างนี้ หรือให้เขาต่อจิ๊กซอว์นะคะ หรือให้เขาเล่นเกมก็ได้นะคะ เล่นเกมไพ่เล่นเกมอะไรก็ได้นะคะ ที่มันช่วยฝึกสมองนะคะ เอาฝึกคิดเลขอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันค่ะ คราวนี้เวลาออกกำลังกายนะคะ อาจจะออกกำลังกายร่วมกับการกินยาไปด้วยนะคะ ก็จะทำให้มันช่วยเสริมกันนะคะ ทำให้การออกกำลังกายได้ดีขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ